แนวข้อสอบผู้บริหารสถานศึกษาชุดที่ 8 นะครับ ข้อ 71 กรรมการการเลือกตั้งตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พ.ศ. 2560 มีกี่คน กอไก่ 5 คน ขอไข่ 4 คน คอควาย 3 คน งองู 7 คน เฉลยนะครับ ข้อนี้ตอบงองูนะครับ กรรมการการเลือกตั้งตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พ.ศ. 2560 มี 7 คนนะครับ ข้อ 72 ชื่อวิทยาฐานะในข้อใดไม่ถูกต้อง กอไก่ รองผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ขอไข่ รองผู้อำนวยการชำนาญการ คอควาย รองผู้อำนวยการเชี่ยวชาญพิเศษ งองู รองผู้อำนวยการเชี่ยวชาญ เฉลยนะครับ ข้อนี้ตอบคอควายนะครับ ชื่อวิทยาฐานะที่ไม่ถูกต้องคือรองผู้อำนวยการเชี่ยวชาญพิเศษนะครับ ข้อ 73 การพิจารณาการขอขึ้นทะเบียนใบอนุญาตประกอบวิชาชีพ คือข้อใด กอไก่ คณะกรรมการมาตรฐานวิชาชีพ ขอไข่ คณะกรรมการคุรุสภา คอควาย คณะกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา งองู เลขาธิการคุรุสภา เฉลยนะครับ ข้อนี้ตอบกอไก่นะครับ การพิจารณาการขอขึ้นทะเบียนใบอนุญาตประกอบวิชาชีพ คือคณะกรรมการมาตรฐานวิชาชีพนะครับ ข้อ 74 ข้อใดไม่ใช่จรรยาบรรณวิชาชีพครู กอไก่ จรรยาบรรณต่อตนเอง ขอไข่ จรรยาบรรณต่อวิชาชีพ คอควาย จรรยาบรรณต่อผู้เรียน งองู จรรยาบรรณต่อสังคม เฉลยนะครับ ข้อนี้ตอบคอควายนะครับ ข้อที่ไม่ใช่จรรยาบรรณวิชาชีพครูก็คือ จรรยาบรรณต่อผู้เรียนนะครับ ข้อ 75 ผู้ที่จะขอขึ้นทะเบียนรับใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครู ต้องมีอายุตามข้อใด กอไก่ 18 ปีบริบูรณ์ ขอไข่ 20 ปีบริบูรณ์ คอควายไม่ต่ำกว่า 18 ปีบริบูรณ์ งองูไม่ต่ำกว่า 20 ปีบริบูรณ์ เฉลยนะครับ ข้อนี้ตอบงองูนะครับ ผู้ที่จะขอขึ้นทะเบียนรับใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครู ต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า 20 ปีบริบูรณ์นะครับ ข้อ 76 อกกส วิสามัญย่อมาจากข้อใด กอไก่ อนุกรรมการวิสามัญข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ขอไข่ คณะอนุกรรมการวิสามัญข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา คอควาย อนุกรรมาธิการวิสามัญข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา งองู คณะอนุกรรมาธิการวิสามัญข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เฉลยนะครับ ข้อนี้ตอบขอไข่นะครับ อกคสวิสามัญย่อมาจากคณะอนุกรรมการวิสามัญข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษานะครับ ข้อ 77 อกคสวิสามัญปัจจุบันมีกี่คณะกไก่ 3 คณะ ขอไข่ 5 คณะ คอควาย 9 คณะ งองู 11 คณะ เฉลยนะครับ ข้อนี้ตอบกอไก่นะครับ อกคสวิสามัญปัจจุบันมี 3 คณะนะครับ ข้อ 78 ข้อใดไม่ใช่ อกคสวิสามัญกไก่ อกคสวิสามัญเกี่ยวกับการอุทธรณ์และการร้องทุกข์ขอไข่ อกคสวิสามัญเกี่ยวกับวินัยและการออกจากราชการคอควาย อกคสวิสามัญเกี่ยวกับกฎหมายและระเบียบข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษางองู อกคสวิสามัญการพัฒนานโยบายและระบบบริหารงานบุคคล เฉลยนะครับ ข้อนี้ตอบงองูนะครับ ข้อที่ไม่ใช่ อกคสวิสามัญคือ อกคสวิสามัญการพัฒนานโยบายและระบบบริหารงานบุคคลนะครับ ข้อ 79 การยับยั้งการอนุญาตให้ลาออก ให้ยับยั้งไว้ได้เป็นเวลาตามข้อใดกไก่ไม่เกิน 30 วัน ขอไข่ไม่เกิน 60 วัน คอควายไม่เกิน 90 วัน งองูไม่เกิน 120 วัน เฉลยนะครับ ข้อนี้ตอบคอควายนะครับ การยับยั้งการอนุญาตให้ลาออก สามารถยับยั้งได้เป็นเวลาไม่เกิน 90 วันนะครับ ข้อ 80 การแบ่งส่วนราชการในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ให้ตราเป็นกฎหมายใดกไก่พระราชบัญญัติ ขอไข่กฎกระทรวง คอควายประกาศกระทรวง งองูระเบียบสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา เฉลยนะครับ ข้อนี้ตอบคอควายนะครับ การแบ่งส่วนราชการในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ให้ตราเป็นประกาศกระทรวงนะครับ แล้วพบกับแนวข้อสอบผู้บริหารสถานศึกษาในชุดที่ 9 ต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ